เดี๋ยวไปแลกกันที่ภูเก็ตอีกค่ะคนขับตุ๊กๆและพี่เบาเกลียง
ครับ
คนขับตุ๊กๆแม่ค้าแผงลอยยานเมืองเก่าภูเก็ตหนุนรัฐบาลปราบสแกมเมอร์เชื่อมาตรการสามหลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนทำให้นำไปเตือนลูกค้าแล้วก็คนรอบข้างได้ง่ายขึ้นช่วยประชาชนรอดปลอดภัยค่ะ คนขับตุ๊กๆแล้วก็แม่ค้าแผงลอยในย่านเมืองเก่าภูเก็ตได้ออกมาสนับสนุนมาตรการของรัฐบาลที่เดินหน้าปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์และกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์อย่างจริงจังหลังเกิดเหตุหลอกลวงประชาชนต่อเนื่องจนเสียหายทั้งทรัพย์สินและเงินทองโดยคนขับตุ๊กๆย่านเมืองเก่าถนนทะลางกาบอกว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังมากขึ้นดีแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเห็นคนถูกหลอกเสียเงินมากันนะแกเองก็เคยเกือบถูกคอลเซ็นเตอร์โทรมาคู่เหมือนกันบอกว่ามีพัสดุติดยาเสพติดถ้าไม่โอนเงินเนี่ยจะถูกจับโชคดีที่รู้ทันนะรัฐถ้ารัฐไม่ช่วยปราบปรามก็คงมีคนตกเป็นเหยื่ออีกมากเลยค่ะ
เกือบโต๊ะไปมากนะ ครับด้านไหมครับเรในย่านเมืองเก่า ภูเก็ตนะครับแกบอยเห็นด้วยอย่างมากนะครับเพราะช่วงนี้มีก้าวโลกโทรศัพท์เนี่ยกันบ่อยชาวบ้านบางคนเนี่ยไม่รู้ก็รีบโอนนะครับแล้วก็เสียหายกันบางทีก็หมดทางบัญชีเลยนะครับการที่รัฐบาลออกมาตรการประกาศย้ำสามลักคือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้นำไปเตือนลูกค้าและคนรอบข้างในหายขึ้นขณะที่ประชาชนในพื้นที่ระบุว่านะครับการลงพื้นที่ตรวจสอบไลน์บีของเครือข่ายมิจฉาชีพทางออนไลน์ออฟไลน์นะครับก็เจ้าหน้าที่มีผลเชิงรูปธรรมครับก็ทำให้ผู้คนเริ่มระมัดระวังมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็ยังสร้างภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยให้กับชุมชนเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตนะครับเพิ่มความมั่นใจทั้งคนท้องถิ่นและก็นักท่องเที่ยวด้วยครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
คอลเซ็นเตอร์นี่มันเป็นการหลอกประชาชนนะแล้วมันก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะ เหมือนพี่ก็เจอปัญหาเยอะนะที่ภูเก็ตเนี่ย <laughs> เจอสารพัดเพราะว่า มันก็สมควรจะปราบปรามอะค่ะมันไม่สมควรจะปล่อยไหวอะค่ะเพราะว่ามันอันตราย กับ บุคลากรประชาชนทั่วไปอะค่ะ
เราใช้โทรศัพท์เราใช้โอนตังโอนอะไรบ่อยอย่างเงี้ยค่ะโอนไปบ้านไปบางทีลูกก็โทรมาว่าแม่ไม่ได้ใช้เสียงลูกอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เอาเสียงแบบลูกเรามาเรียบเรียงเสียงมาให้โอนไปให้สัก2,000หน่อยอย่างเงี้ยลูกก็พยายามโทรมาบอกแม่ว่าอย่าเด็ดขาด1,000 2,000ก็เยอะอยู่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำนะคะนั่นแหละไม่อยากให้มีอย่างนี้หรอกไม่อยากให้แบบ มีหลอกลวงแบบนี้อยากให้ปราบให้เสร็จ